หลายคนเวลามาใส่ฟันนะแล้วเจอขั้นตอนพิมพ์ปากโว้บางคนบอกว่าไม่ไหวครับจะอ้วก เพราะวัสดุพิมพ์ปากต้องคาอยู่ในปากเนี่ยห้านาทีถึงเจ็ดนาทีเพื่อให้วัสดุเซ็ตตัวหรือแข็งตัว วันนี้พอผมทำงานรากเทียมอยากจะมีข่าวดีมาบอก ลักษณะการทำงานพิมพ์ปากวันนี้เราใช้การพิมพ์ปากแบบ Digital Impression ครับ เราใช้ Intraoral Scanner ครับ หน้าตาคล้ายๆแปรงสีฟันหัวใหญ่ สอดเข้าไปในช่องปาก เพื่อบันทึกสภาพฟันและเหงือก เพื่อส่งเข้าแลบครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพิมพ์ปากหนึ่งขากรรไกรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหนึ่งนาทีขึ้นลงนิดหน่อยเสร็จแล้วครับ แล้วถามว่าความยุ่งยากแค่ไหน แค่คิดว่าเอาแปรงสีฟันหัวใหญ่ใส่เข้าไปในปาก ขณะเดียวกันด้วยเทคโนโลยีแบบนี้ครับทำให้ทันตแพทย์เวลาพิมพ์ปาก ส่งไฟล์ดิจิทัลเข้าหาแลบทำงานสะดวกขึ้นเยอะครับ เพราะแลบกับทันตแพทย์สามารถคุยกันได้ว่า ตัวฟันที่จะใส่ใหม่ให้คนไข้รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างไร เกริ่นให้ทราบนิดหนึ่งกับบางคนที่อาจยังไม่ทราบ รากเทียมเวลาต่อกับมีฟันได้เขาจะมีตัวกลางตัวหนึ่งที่ชื่อแกนฟันเทียม เพราะฉะนั้นใน part แบบนี้แกนฟันเทียมที่มีความโค้งที่เหมาะสม รูปร่างของครอบฟันที่จะมีความโค้งป่องและสร้างการสบที่เหมาะสม จะสร้างความแม่นยำให้งานมากขึ้นในยุคดิจิทัลนี้ครับ